สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร ทรงศึกษาศิลปวิทยาหลายสาขา ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี สันสกฤต การแต่งโคลง ฉัน กาบ กลอน และวิชาการสมัยใหม่ เช่น วิชาแผนที่ ถ่ายรูป ทรงแตกฉานทางอักษรศาสตร์แต่ทรงพระเยาว์ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์จดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน ตั้งแต่พระชนมายุห้าพรรษา ทรงบันทึกติดต่อกันนานถึงสิบปี และยังทรงพระนิพนธ์โคลง ซึ่งมีความไพเราะความหมายลึกซึ้ง เช่น โคลงถวายชัยมงคล สมเด็จพระบรมชนกนาถในพระราชพิธีรัชดาภิเษกบทหนึ่งว่า อยู่เย็นเป็นสุขเทียนทุกคน เพื่อพระเดชภูวดลปกเกล้า ส่งสุขทั่วสากลเกษตร สยามเฮย แผ่พระคุณครอบเกล้าไพร่ฟ้าประชาไทย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา